ในข้อหาที่2นี้ ในช่วงหลังนี้ทางอัยการสั่งให้เปลี่ยนข้อหาเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนา เพราะฉะนั้นไอ้ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยมันจะซ้อนอยู่กับข้อหา ทอดทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตายนะครับ คือสำหรับของลุงพลที่ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานี้เรา มันเป็นข้อหาหลักนะครับเราไม่สามารถบอกเหตุผลได้แต่ว่าเรามีหลักฐานพร้อมที่จะสืบนะครับ ส่วนของป้าแตนหรือนางสมพรนี้ถูกแจ้งข้อหา ว่า ร่วมกับลุงพลในการดัดแปลงสถานที่พบศพนั้น มันมาจาก หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครับ
ทุกวันนี้ก็คือ ความจริง ที่มันเกิดขึ้นเราไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นแม้แต่น้อย ทุกวันนี้เริ่มจากวันนี้ไปก็คือการพิสูจน์ ให้สังคมได้เห็น ว่าสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจเนี่ย บางทีเรามองแค่ข้างนอก มันทำให้หลายคนเข้าใจผิดเข้าใจอะไรไปได้แต่ว่า เริ่มจากวันนี้ไปเนี่ยลุงกับป้าแล้วก็ทีมทนาย เราจะมาพิสูจน์ความจริงว่าลุงกับป้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับ การเสียชีวิตของน้องชมพู่เลย มันคงจะไม่น็อกเอาท์เร็วขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นพระเอกไง ถ้าเป็นตัวร้ายก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่เป็นพระเอกเป็นนางเอกอย่างเงี้ย นะ ก็เลยคิดว่าคงจะไม่น็อกเอาท์เร็วกว่านั้นนะ